สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ วันนี้ผมจะพามา มาเด็ดใบพริกค่ะ พี่น้องตั้งแต่ปลูกไปผมก็รดแต่น้ำแล้วก็พรวนดินเนาะผมจะพรวนดินอยู่เรื่อยๆค่ะพรวนดินรดน้ำพรวนดินรดน้ำปุ๋ยหยังผมก็บ่ได้ใส่เด้ค่ะ แต่ว่าผมจะใช้วิธีการปรุงปรุงก่อนปลูกเนาะปรุงดินทุกครั้งก่อนปลูกจั่งซี้นะคะเราก็จะได้รับสารอาหารจากจากดินที่เราปลูกครั้งก่อนนั่นแหละค่ะเนี่ยตั้งแต่ต้น อันนี้จะแม่นชุดชุดแรกตอนที่เป็ดยังบ่กินนี่แหละเหลือมาส่ำนี่ล่ะสี่ต้นนี่เนี่ยเหลือมาสี่ต้นมันเป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะผมก็เลยเอามาปลูกใส่ในกระถางเซรามิกไว้เป็นกระถางดอกไม้ต้นนี้ต้นน้อยๆมันก็แล้วแต่ต้นน้อยต้นใหญ่เนาะเนี่ยค่ะผมก็เลยพอเขาออกดอกผมสังเกตได้ว่าเขาเริ่มจะออกดอกแล้วนี่ใบก็หนาๆซะล่ะเนี่ยค่ะเริ่มสิช่อนดอกแล้วแม่นบ่ล่ะนี่นี่ดอกเริ่มออกดอกแล้วผมก็เลยอยากจะมาเด็ดใบค่ะเด็ดใบแก่ออกแล้วผมก็จะพรวนดินให้เด็ดใบแก่เพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาเนาะค่ะเนาะให้เขาติดหมากติดหน่วยหรือว่าให้เขาได้ใหญ่ไวๆจั่งซี้นะค่ะรุ่นนั้นก็เป็นรุ่นที่สองนั่นในกระถางสีม่วงๆนั่นก็เพิ่งแต่เด็ดยอดไปได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆอันนี้อันนี้ได้เดือนกว่าแล้วเด้นี่เดือนกว่าตั้งแต่หลังหลังจากที่ปลูกเนาะมันเดือนกว่าเนี่ยผมก็จะมาเด็ดหลังจากที่เราปลูกแล้วเนาะปลูกแล้วให้เขาติดสำหรับคนมือมือใหม่ๆผู้เพิ่นปลูกบักพริกบ่ค่อยได้กินจั่งซี้นะค่ะบุ๋มว่าปลูกบักพริกใส่ในกระถางนี่จะดูแลง่ายกว่าปลูกลงดินเดะสำหรับบุ๋มนะเพราะว่าปลูกลงดินมันแมลงศัตรูพืชไหนจะโรคโรคก็หลายเนาะโรคพืชโรคทางดินจั่งซี้นะค่ะก็ใช้บางคนเพิ่นปลูกปลูกขายปลูกหยังเพิ่นก็สิอาศัยพวกยาฆ่าแมลงแหน่ก็รู้รู้กันอยู่เนาะค่ะว่าการปลูกบักพริกเพิ่นใช้ยาหลายเนาะเพิ่นใช้ยาหลายอีหลีเดะค่ะอันนี้บุ๋มปลูกเป็นปลอดสารเด้อค่ะจะว่าอินทรีย์มันก็บ่แม่นเพราะว่าเท่าที่บุ๋มรู้มาว่าอินทรีย์นี่มันคือบ่ว่าจะเป็นระยะใกล้เคียงดินอิหยังมันก็ต้องบ่มีมีสารเคมีเจือปนเลยจั่งซี้นะค่ะเพราะว่าในสวนของบุ๋มนี่บางทีบุ๋มซื้อบักเขือต้นกล้าบักเขือในกระถางจากที่อื่นมาปลูกจั่งซี้ดินที่เหลือบุ๋มก็เอามาผสมคลุกเคล้าปลูกเป็นดินเก่าดินหยังบุ๋มก็เอามาผสมกับดินใหม่ดินหยังจั่งซี้นะค่ะมันก็สิมีส่วนแหน่ดินจากทางอื่นมาจั่งซี้นะบุ๋มก็เลยเอิ้นเป็นปลอดสารดีกว่าอาจจะ อาจจะเป็นอินทรีย์ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ค่ะ เราสิเอิ้นถ้าอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์มันคงสิบ่แม่นแล้วแหละ เพราะว่าผมก็ปลูกในที่โล่งแจ้งพร้อมเนาะ เนี่ยผมก็จะเด็ดออกให้มันเหลือ เหลือช่วงนี้ค่ะ เหลือช่วงประมาณก้านคอแบบนี้ ใบหนาๆจั่งซี้ บ่มีประโยชน์ค่ะพี่น้อง ให้เด็ดออกไปโลดนี่ บ่มีประโยชน์ ใบมันหลายโพด ใบหลายใบงาม มันได้ปุ๋ยเนาะ ได้ปุ๋ยมูลม้าแหมค่ะ ตั้งแต่บุ๋มผสมดินไปครั้งก่อนนี่ เนี่ยบุ๋มก็จะเด็ดออกแบบนี้ บางคนก็จะรูดรูดรูดเอาโลด มือ มือ เพราะว่ามือหนึ่งบุ๋มจับกล้องอยู่เนาะ จับไว้แล้วก็รูดลงมาจั่งซี้นะคะ เนี่ยบุ๋มจะเฮ็ดให้เบิ่งต้นหนึ่งแบบนี้ ไผสิเฮ็ดตามบุ๋มหรือว่าบ่ต้องเฮ็ดตามบุ๋มก็ได้เด้อ แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน มันก็แล้วแต่ บางคนปลูกลงดินเพิ่นก็ได้กินเนาะ ถ้าบ้านผู้ใดดินดี ดินบ่มีพวกเคมีพวกบ่มีโรค เอาไว้นี่ก่อน เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวหาไม้มาหรือว่าผู้ใดมีพลั่วน้อยๆ สำหรับมือเสือมือหยังน้อยๆนี่ แต่ว่าบุ๋มสะดวกเอาแบบนี้ เห็นบ่เห็นบ่เนี่ย ขนาด ขนาดบุ๋มพรวนดินอยู่ประจำแล้วก็รดน้ำ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะค่ะเนาะ รดน้ำเช้าแลง ดินก็ยังแห้งเห็นบ่ ดินแห้งๆจั่งซี้ พอเขาติดดอกออกมาแล้วดอกเขาจะร่วงเด้ค่ะพี่น้อง พยายามอย่าให้ดินมัน ดินมันแห้ง เราต้องรักษาความชื้น ความชุ่มของดินไว้ แต่อย่าให้แฉะเกินไปเนาะ พริกมันบ่มักน้ำขัง มันบ่มักน้ำแฉะ นั่นก็เป็นสาเหตุของพริกดอกร่วงหรือว่าใบเหลืองได้เด้อค่ะ นี่ผมก็จะพรวนเอาโก โกยโกยโกยเอาดินมาชิดชิดโคน เพราะว่ารากมันจะเวลาเรารดน้ำลงไปเนี่ย มันจะสละดินออกหม้องนี้เนาะ เนี่ย แล้วแต่ แล้วหลังจากนั้นเราก็รดน้ำตามปกติ เราเด็ดใบออกแล้วจั่งซี้ อาทิตย์หนึ่ง หรือว่าสองอาทิตย์แล้วแต่ผู้ใดมีเวลาเนาะ หาปุ๋ยมาบำรุงค่ะ เอาปุ๋ยมาบำรุงบ่ว่าจะเป็นทางดินทาง เอ่ย ทางดินว่าซั่น ขออภัยค่ะ ทางใบหรือว่าทางรากเนาะ รดเลย เพราะว่าถ้ามีกระบอกฉีดนี่ยิ่งจะสะดวก พวกกระบอกฉีด แต่ก็ระมัดระวังเวลาปุ๋ยมูลสัตว์ที่เราเอาไปหมักจั่งซี้นะคะ มันจะมักไปอุดตันรูกระบอกฉีด มันบุ๋มพังไปละสองอันแล้ว บุ๋มบ่มีแล้ว บุ๋มก็เลยได้ใช้บัวแบบนั้น นั่น เอาบัวมารด เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งปุ๋ย ปุ๋ยที่บุ๋มใช้ นี่ล่ะ หลังจากนั้นบุ๋มก็จะยัง ยังบ่ให้ฮอร์โมนหรือว่าอิหยังเด้อค่ะเด้อ ยังบ่ให้ฮอร์โมนทางใบหรือว่าปุ๋ยอิหยังต่างๆเอาไว้แบบนี้ เพราะว่าใบมันยังงามอยู่แหมค่ะนี่ ใบมันยังเขียวงามอยู่ รดน้ำตามปกติเลยค่ะ นี่ต้นนี้เดี๋ยวบุ๋มก็จะมาเฮ็ดเหมือนกันแหละ นี่เห็นบ่ใบแก่เขา เราจะได้สารอาหารจะได้ไปเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกๆเลี้ยงส่วนอื่นเนาะ เนี่ย พาไปเบิ่งปุ๋ยก่อน เนี่ยผมก็เตรียมไว้แล้วก็จะมี มูล จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ สีแดงประสิทธิภาพแต่ละสวนแต่ละที่แต่ละหม้องก็แล้วแต่มันจะเป็น อิหยังเราก็บ่มีเครื่องวัดค่าของปุ๋ยเนาะ อันนี้จะเป็นพวกน้ำหมักค่ะ น้ำหมักที่บุ๋มหมักเองนะ จะเอิ้นเป็นน้ำ อี เอ็ม ก็ได้ หรือว่าจะเป็นพวกน้ำหมัก อ่า หน่อกล้วย หรือว่าเปลือกกล้วย หรือว่าจะเปลือกกล้วยสุกนั่นแหมค่ะ น้ำหมักผลไม้ต่างๆที่เราแบบ กินบ่หยังเราเอาไปลงถังไว้ อืม เอาไปลง เอามาลงถังไว้ อันนี้ก็เป็น มูลม้า มูลม้า มูลสัตว์ มูลวัว มูลควาย มูลหมู แล้วแต่ เนี่ย เอามาหมักไว้มันก็เทนั่นลงเลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ลงไป แต่ว่าอันนี้เอาไปตากแดดก่อนเด้อ มูลสัตว์นะที่เราจะเอามาหมัก บุ๋มหมักใส่ถังเอาเด้อค่ะ บุ๋มบ่ได้ใส่ตะคงตะข่ายอิหยังเด้ เพราะนั้นน่ะบุ๋มค่อยมากรองเอาจั่งซี้ กรองใส่ขวด หรือว่าเราจะ เอาไปกรองใส่ขวดไว้ถ้าใช้ มันจั่งหยิบจับสะดวกสบาย เอามาผสมน้ำเปล่าค่ะ อัตราส่วนบ่มี กะเอา กะปริมาณเอา ปุ๋ยนี่บุ๋มก็ให้เวลาใดที่บุ๋ม ว่างบุ๋มก็ให้ยามนั้น บุ๋มมันยามใดบุ๋มก็ให้ยามนั้น บุ๋มจะฉีดบุ๋มจะรดอยู่จั่งซี้ ว่างว่างบุ๋มก็จะรด แต่ว่าบุ๋มก็ ก็จะสังเกตใบพืชเอาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเรารดดู๋หลายให้ปุ๋ยบ่อย ใบเขาก็จะงาม ใบเขาก็จะเขียว แล้วเขาก็จะบ่แข็งแรงเด้อค่ะ ใบเขาจะเขียว เขาจะเป็นเขียวบ่แข็งแรงจั่งซี้นะค่ะ เขียวแบบจั่งใดบ่รู้ แบบไปเขียวอ่อนอ่อนจั่งซี้นะ เวลาโดนแดดมาจั่งซี้มันก็สิแบบ บ่ บ่ทนแดด โดนแดดมาใบก็ลวกใบก็ไหม้จั่งซี้นะ ส่วนตรงนี้ก็เพิ่ง ปลูกไป ใส่แต่ตะกร้า บุ๋มได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งบ่นี่ บุ๋มบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง บุ๋มเด็ดยอดไปแล้วเห็นบ่ บุ๋มเด็ดไปแล้ว แล้วบัดนี้บุ๋มจะมาสังเกตเดะ เดี๋ยวบุ๋มค่อยพามาเฮ็ด เนี่ย เดี๋ยว เอาน้ำไปรดก่อน รดน้ำตามปกติ ผู้ใดมีสายยางก็ฉีดสายยางลงไปโลด แต่ว่าฉีดสายยางเนี่ยอย่าใช้น้ำแรง เราเอาบัวมารดนี่แหละ มันจั่งน้ำมันจั่งซึมสู่ลงสู่รากนะคะ น้ำสังเกตได้ว่าเวลาเรารดน้ำ ให้มันลงสู่ สู่ก้นกระถาง รากพืชมันก็จะได้ตาม ตรงใดดินชุ่ม รากพืชมันก็จะได้ตามลงไปจั่งซี้นะ เนี่ย แบบนี้ มันก็จะค่อยๆซึมลงไปดินถือว่าค่อนข้างที่จะแห้งเพราะว่ามันร้อนแล้วก็ลมพร้อมนะคะ ร้อนแล้วก็ลม บ้าน ค่อนข้างที่จะอยู่ทางโซนโซน ทะเลแหน่มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะแห้งแห้งรดน้ำปานใดก็แห้งลงไป ดินอันนี้ เอ้ย กระถางอันนี้มันร้อนเนาะ พอมันเจอแดดจั่งซี้ดินมันก็แห้ง แต่ว่ากระถางแบบนี้ จะเก็บความชุ่ม เนี่ย จะเก็บความชุ่มได้ได้นาน รด รดตอนเช้าเทื่อเดียว เหมือนแบบนี้ กระถางแต่ละชนิดมันก็ต่างกันออกไป การกักกับเก็บความชื้นความ เอ่อ อุณหภูมิเนาะ อุณหภูมิ ความอุ่น ความร้อนแล้วแต่ เหมือนกันกับถุงผ้า ถุงผ้าแบบนี้บุ๋มก็รดทั้งเช้าทั้งแลงเดะ เพราะว่าหน้าดินมันจะมักแห้งจั่งซี้นะค่ะ อันนี้เป็นพริก เครือเด้อค่ะ เป็นพริกเครือหรือพริกกะเหรี่ยงบุ๋มก็บ่แน่ใจ เป็นพริกโบราณบ้านเรานี่ล่ะ เพิ่นเอิ้นพริกหยัง เอิ้นแต่ว่าพริกโบราณโบราณ แต่บ่ว่ามันสิเป็นพริกหยัง เป็นหน่วยยาวยาวจั่งซี้นะค่ะ หน่วยยาวยาว สีขาวขาว ต้นก็สิใหญ่ใหญ่ใบใหญ่ใหญ่แบบนี้ เห็นบ่ เริ่มงามมาแล้ว พรวนดินให้ พรวนดินให้ รดน้ำ ให้ฮอร์โมน ให้ปุ๋ยมูลราก ให้น้ำหมักอิหยังลงไปเนี่ย นี่ล่ะ มันก็มาเฮ็ดให้เบิ่งแบบนี้ล่ะค่ะ ยามเช้า เข้าสวน นั่งเฮ็ดเมาะๆแมะๆ เดี๋ยวอีกสองสามกระถางนี่ พอเขาซึมลงไปแล้วบุ๋มก็จะรดอีกแบบนี้ เพื่อความมั่นใจ ว่าดินจะบ่แห้งอีก รดจนว่าน้ำมันซึมลงไป สู่ก้นกระถาง เพื่อบ่ให้ บักพริกขาดน้ำเนาะ นี่ล่ะค่ะ คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้ละเด้อค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะไปเฮ็ดให้มันแล้วก่อน พรวนดินเด็ดใบออกใบแก่ ค่อยเด็ดอยู่แบบนี้ล่ะค่ะ เขาก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่ไปนำเราก็เด็ดไปนำจั่งซี้ ค่อยเด็ด ดินเราก็พรวนอยู่บ่อยๆ พรวนรอบรอบ พรวนรอบรอบแบบนี้ พรวนให้มันดินมันร่วนซุย รากพืชมันจั่งชอนไชหาอาหารได้ง่ายขึ้น ดินจั่งบ่แน่นนะคะ สังเกตเบิ่งว่าเวลาเราปลูก พืชผักในกระถางเรารดน้ำเข้าไปดินก็จะแน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้าจั่งซี้นะ ผมไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ